สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวพัชมน นวกิจธนาคม หรือเรียกสั้นๆว่าฟ้า ทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาประจำจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย มีเพียง 3 อำเภอเท่านั้น คืออำเภอเมือง อำเภอบางคนที และอำเภออัมพวา วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนที่นี่มีความผูกพันกับแม่น้ำแม่กลองมาตั้งแต่อดีต จนได้รับการขนานนามว่าเมืองสายน้ำ3เวลา ในเวลาเช้า ชาวสมุทรสงครามมีสถานที่ทางศาสนาที่เป็นศูนย์รวมจิตใจและวัฒนธรรมของผู้คนในชุมชน ซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามมีวัดอยู่มากมาย มีทั้งคนในจังหวัดและต่างจังหวัดหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ในเวลากลางวัน จังหวัดสมุทรสงครามยังมีแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมอีกมากมาย ให้ทุกคนได้เข้าถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิตท้องถิ่นอัมพวา หนึ่งในสถานที่ที่น่าสนใจคือกิจกรรมเตาตาล ซึ่งเป็นศูนย์สาธิตการทำน้ำตาลมะพร้าวแบบดั้งเดิม เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตมะพร้าว และช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและชุมชนอย่างแท้จริง ในเวลาช่วงเย็นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจด้วยวิถีชีวิตของชาวสมุทรสงคราม อาชีพส่วนใหญ่จึงมาจากการทำสวนและค้าขาย ชาวบ้านจึงนำสินค้าของตนเองออกมาขายในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เช่น ตลาดร่มหุบและตลาดน้ำอัมพวา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง ที่ใครๆก็ต้องไม่พลาดเมื่อมาจังหวัดสมุทรสงคราม นอกจากจะนั่งทานอาหารอร่อยแล้ว ยังสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาจากชาวบ้านโดยตรง ยังมีกิจกรรมล่องเรือท่องเที่ยว พาทุกท่านออกไปชมสถานที่ริมฝั่งแม่น้ำ และปิดท้ายด้วยการชมหิ่งห้อย ที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบัน ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ก็แสดงถึงการปรับเปลี่ยนชีวิตดั้งเดิม ให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปได้อย่างดีเยี่ยม เมืองสายน้ำ3เวลาแห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้ทุกท่านพบทั้งความสุขกายและสบายใจกลับไปทุกครั้งเมื่อได้มาถึง วันเวลาผันเปลี่ยนจนมาครบมาบรรจบอีกในวันนี้ ขออวยพรสุขสวัสดี สุขภาพกายดี ปราศจากโรคภัย สุดท้ายฟ้าก็ขอฝากจังหวัดสมุทรสงครามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ If you think of the way of life, playing and learning, thinking of สมุทรสงคราม Thank you ขอบคุณค่ะ